พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้ 21 ไปจนฮอดวันที่ 26 มีนาคม 66 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ 21 มีนาคม 66 บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นประกอบกับลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคอีสานตอนบน ส่งผลให้ภาคอีสานจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่และมีลูกเห็บตกบางแห่งกะระวังเรื่องฝนตกหนักเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ภาคอีสานเน้นในส่วนของจังหวัดที่จะต้องระมัดระวังฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำภูขอนแก่นมหาสารคามชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และสุรินทร์อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30-39 องศาเซลเซียสกะค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวเฮามาอัปเดตในส่วนของพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 22 ไปจนฮอดวันที่ 26 มีนาคม 2566 กันเลย 22-24 มีนาคม 66 ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็นค่ะ แต่ยังคงมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่างเนาะพี่น้องเนาะในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกขึ้นเข้าปกคลุมภาคอีสานตอนบนลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและกะลูกเห็บตกบางแห่งบางพื้นที่รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงวันที่ 25-26 มีนาคม 66 บริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนส่งผลให้ภาคอีสานมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางเว็น ประกอบกับมี บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนสิแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้ส่งผลให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาจ้ะพี่น้อง ลักษณะเช่นนี้ก็ทำให้ภาคอีสานของเฮายังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและการลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้กะระมัดระวังจ้าเดี๋ยวถ้ามีเรดาร์ฝนออกมากี่ก็จะอัปเดตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสรุปคร่าวๆตั้งแต่ 22 ไปจนฮอด 26 ภาคอีสานกะเตรียมตัวรับมือกับพายุฤดูร้อนนะจ้าเรดาร์ออกมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงว่าพื้นที่ใดมีฝนระวังลมกระโชกแรงแน่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งฮักแพงคือเก่าจ้า